สวัสดีครับ วันนี้ Anime TH จะขอนำเสนอ 10 สุดยอดการต่อสู้ในเรื่องวันพีช EP 1 ให้ฟังกันนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลย อันดับที่ 10 ลอปะทะสโมเกอร์ ถึงแม้สโมเกอร์จะแข็งแกร่งขึ้นมา แต่ลอก็อัปเกรดตัวเองขึ้นมาเหมือนกัน ถึงสโมเกอร์จะแพ้ลอ แต่ภาพรวมแล้วนั้น มันคือการต่อสู้ที่ดุเดือดทีเดียว อันดับที่ 9 คุซันปะทะหนวดขาว การต่อสู้ของทั้งสองเริ่มที่สงครามมารินฟอร์ดในช่วงต้นสงคราม โดยคุซันได้แช่แข็งหนวดขาวแต่ไม่สำเร็จ เพราะหนวดขาวคือแรงสั่นสะเทือน แต่การต่อสู้นี้ต้องจบลงเพราะโจสเข้ามาขวาง ประเด็นคือถ้าโจสไม่ขวาง คุซันจะสามารถเล่นงานหนวดขาวได้หรือไม่ อันดับที่ 8 ทีสปะทะเอส การต่อสู้ระหว่างตะวันกับความมืดที่ทำให้เราได้เห็นพลังของผลปีศาจที่แสนจะโคตรโกงโคตรโกง อย่างผลยามิยามิ ผลความมืดที่ทีสเป็นคนถือครอง การต่อสู้ของทั้งสองเป็นไปอย่างดุเดือดและจบลง โดยการที่เอสได้พ่ายแพ้และเป็นการเปลี่ยนแปลงยุคของยุคสมัย อันดับที่ 7 คิซารุปะทะฮอว์คิน เดรก อาพู อุรุช แค่การเปิดตัวครั้งแรกก็ทำให้เรารู้ถึงพลังของพลเอกกับแก๊งสุดซ่าที่ห่างกันเกินไป พลเอกคิซารุได้ต่อสู้อย่างใจเย็นและฟาดฝ่าเท้าลงบนหน้าของแก๊งสุดซ่าทีละคนทีละคน จนแก๊งสุดซ่าต้องนอนกองกับเกาะเลยทีเดียว อันดับที่ 6 สโมเกอร์และลอปะทะโวโก้ การต่อสู้ระหว่างสองพลโทกับหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด การต่อสู้ครั้งนี้สโมเกอร์ได้พ่ายแพ้โวโก้อย่างราบคาบ แต่ก็ได้ชิงหัวใจของลอออกมาได้ ลอใช้รุมและฟันปีศาจฮาคิเกราะไปสองท่อน แถมยังทำให้สถานีวิจัยขาดอีกโหดเกิน วันนี้ก็ขอจบไปที่อันดับที่ 6 นะครับ แล้วมาต่อกันใหม่เนอะบาย